สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภกรทิพย์พรหมหรือว่าครูหนึ่งค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวกิติมาจปาทองค่ะ หรือว่าครูบีค่ะ เป็นครูกายภาพบำบัดของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชัยนาทค่ะ ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราไม่ได้เจอกัน วันนี้เราเลยมีกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเอาไปทำให้กับเด็กนะคะ ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะคือ ฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการโดยครอบครัวและชุมชนค่ะ โดยที่เราจะมุ่งเน้นไปที่เด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ และเด็กพิการซ้อนค่ะ
ค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือการจัดท่าของร่างกายให้อยู่ในแนวที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ โดยเด็กที่มีความบกพร่องนะคะ เขาก็จะมีลักษณะการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อที่ผิดปกติไปนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นการที่มีความตึงตัวของกล้ามเนื้อมากนะคะ ก็จะเป็นการเกร็งตัวนะคะ แล้วก็ความตึงตัวของกล้ามเนื้อน้อย ก็จะเป็นอาการอ่อนปวกเปียกนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มีผลต่อแนวของกล้ามเนื้อและก็ข้อต่อนะคะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของการจัดท่ามีอะไรบ้างคะครูบี
ค่ะ ป้องกันการผิดรูปของกระดูกและข้อต่อค่ะ หรือการหดรั้งของกล้ามเนื้อนะคะ และยังช่วยลดอาการเกร็งค่ะ ค่ะ รวมไปถึงการป้องกันการ
แผลกดทับอืม
แผลกดทับอ่า แผลกดทับนะคะ เพราะว่าเด็กที่มีการนอนนานๆเนี่ย หรือว่าเด็กที่มีภาวะติดเตียงนะคะ ก็จะเกิดภาวะแผลกดทับค่ะ เมื่อไม่ได้พลิกตะแคงตัวหรือเปลี่ยนท่าทางค่ะ
อืมน่าสนใจนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาล้างมือกันก่อนนะคะ
การจัดท่านอนหงาย ใช้หมอนหนุนบริเวณศีรษะและใต้สะบักให้อยู่ในท่างอเล็กน้อย แล้วใช้หมอนรองใต้เข่าให้มีการงอข้อสะโพกและข้อเข่า การจัดท่านอนตะแคง ใช้หมอนรองขาให้อยู่ในท่างอข้อสะโพกและข้อเข่า แล้วใช้หมอนรองด้านหลัง
ค่ะ สำหรับการจัดท่านอนคว่ำนะคะ จะจัดท่านี้นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นพัฒนาการของเด็กค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กพัฒนาการในด้านการคืบและก็การคลานต่อไปนะคะ ค่ะ ในการจัดท่านอนคว่ำนะคะ เราจะเอาหมอนค่ะ วางไว้ที่ใต้อกหนุนบริเวณใต้รักแร้ของเด็กค่ะ และหมอนอีกใบหนึ่งจะวางไว้ที่ใต้ข้อเท้าเด็กนะคะ
ค่ะสำหรับการจัดท่าทางร่างกายนะคะ เราก็ควรจะเปลี่ยนท่าของน้องๆนะคะ ทุกๆสองชั่วโมงนะคะอาจจะตั้งเวลาปลุกเพื่อเป็นการเตือนตัวเองไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะเราสองคนก็หวังอย่างยิ่งนะคะ ว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ปกครองเพื่อที่จะนำไปใช้ในการดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ และสุดท้ายนะคะ เราก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ